เจอเหรียญเดียวรวยไปทั้งชาติ รับซื้อเหรียญต่างประเทศและให้ราคาสูงที่สุด สาม เหรียญนี้ขายได้ แปดร้อย ล้านบาท ใครมีเหรียญต่างประเทศรีบดูด่วนเลยนะครับ ขายได้จริงจ้า ทำไมมันกลับกล้องไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับ พบกับรายการมาเรียนรู้บริการยามเช้ากับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณครับ
ผมเบนซ์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ
ทางช่องทางนี้ครับ ช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ FC ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับ เราไม่ได้พบเจอกันหลายคลิปเลยครับ วันนี้ครับผมแบงค์ เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ มาเจอกับเพื่อนๆพี่ๆที่นี่อีกแล้วครับ สวัสดีทุกท่านครับ ใครเข้ามาแล้วครับ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วย วันนี้นะครับผมมีเหรียญต่างประเทศที่มันมีราคาสูงถึงเหรียญหนึ่งหลักร้อยล้านบาท ฟังไม่ผิดครับ สูงถึงเหรียญหนึ่งหลักร้อยล้านบาทมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันว่า เหรียญต่างประเทศมันสามารถขายได้ มันสามารถขายจริงใครที่ดูอยู่แล้วที่บ้านคุณมีเหรียญต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็แล้วแต่ คุณสามารถหยิบขึ้นมาดูและเปรียบเทียบไปพร้อมๆกับเรา เพราะว่าอะไรคุณรู้ไหมครับ เหรียญต่างประเทศแบบนี้ครับ มันกระจัดกระจายอยู่ตามบ้านของเรามีเป็นจำนวนเยอะมากๆ บางคนมีเป็นร้อยๆเหรียญจากประสบการณ์ครับ ผมเคยจ่ายบ้านเดียวห้าล้านนะ นะครับ ผมเคยจ่ายบ้านเดียวห้าล้านสำหรับเหรียญต่างประเทศแบบนี้ หาก FC ท่านใดครับ มีเหรียญต่างประเทศแล้วอยากจะขาย แอดไลน์ตรงไหนลูก
นะครับ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอได้เลยนะครับ ส่งรูปของพี่มาประเมินราคาได้เลยนะครับ มีราคาเราจะรีบตอบกลับนะครับ
ประเมินราคาฟรีทุกชิ้นครับ บาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่เสีย ใครเรียกเก็บเงินคุณคือโจรครับ ใครเรียกเก็บเงินคุณคือมิจฉาชีพนะครับ วันนี้นะครับผมหยิบเหรียญต่างประเทศมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกัน ใครพร้อม พิมพ์คำว่าพร้อมแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย หาก FC ท่านใดที่ดูอยู่นะครับ แล้วมีของอยากจะขายนะครับ แบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคาม พระเครื่องพระบูชามีปุ๊บอยากจะขายสามารถเดินทางมาได้ถึงที่ร้านครับ เดินทางมาได้เลยครับ แผนที่ตามหน้าจอครับ
นะครับ ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านนะครับ
ตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านครับ ขอบพระคุณครับอ่ะพร้อมหรือยังครับ สวัสดีพี่แมนครับ สวัสดีพี่รัชพงศ์จากปทุมครับ สวัสดีพี่แป้งเขาดินวินเทจครับ อย่างอื่นเลยก่อนอื่นเลยพี่ๆจ๋าเหรียญต่างประเทศต้องบอกก่อน มีตั้งแต่ราคาหลักร้อย มีตั้งแต่ราคาหลักพัน มีตั้งแต่ราคาหลักหมื่น มีถึงราคาหลักแสนแล้วก็หลักล้าน วันนี้ครับท้ายคลิปหรือช่วงกลางคลิปผมมีเหรียญต่างประเทศทั้งหมดสามเหรียญ นะครับ มีเหรียญต่างประเทศทั้งหมดสามเหรียญและขายได้มีการประมูลซื้อขายจริง ฟังนะครับ มีการประมูลซื้อขายจริงไปในราคาแปดร้อยล้านบาท เกือบเก้าร้อยล้าน พี่คิดว่าเงินเก้าร้อยล้านบาทเยอะไหมครับสำหรับผมเนี่ยเอาตรงๆนะในชีวิตตายสิบชาติก็หาไม่ได้ สำหรับผมนะตายสิบชาติก็หาไม่ได้พี่คิดว่าเก้าร้อยล้านเยอะไหมครับเอาผมถ้าผมเจอบ้านลูกค้านะแล้วผมเกิดได้เหรียญนี้มาจริงๆนะไม่ต้องเก้าร้อยหรอกซื้อสัก สามร้อยล้านขายสักสามร้อยห้าสิบล้านก็เอาแล้วผมพูดถูกไหม วันนี้ครับเป็นโอกาสที่ดีครับใครคิดว่าเงินสามร้อยล้านห้าร้อยล้านแปดร้อยล้านเป็นเงินที่โคตรเยอะมหาเยอะพิมพ์เยอะแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อย สวัสดีพี่ราชพงศ์ครับสวัสดีพี่วัดครับสวัสดีพี่จันทิมาสวัสดีเจลินดาร้อยไร่ครับนะครับสวัสดีนะครับพี่จันแรมสวัสดี FC ทุกท่านครับแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกันก่อนเหรียญต่างประเทศนะครับที่พวกนี้นะครับที่มันอยู่ในบ้านเราในยุคสมัยต่างๆเนี่ยมันก็คือเงินที่เราสามารถใช้แลกเปลี่ยนกันในชีวิตประจำวันในสมัยก่อนครับอย่างเช่นเหรียญแบบนี้ครับผมมีเหรียญต่างประเทศไหมเพื่อนๆที่ดูแบบเบื้องต้นก่อนเป็นเหรียญที่เราสามารถพบเจอได้ อยู่เป็นประจำ ฟังนะครับเราสามารถพบเจอได้อยู่เป็นประจำและสามารถนำมาขายได้ วันนี้นะครับเหรียญราคาแพงที่สุดเดี๋ยวผมขอแอบดูก่อนราคาเท่าไหร่ สามร้อยสี่สิบล้านบาท พี่คิดว่าเยอะไหมอ่ะ ใครเยอะพิมพ์เยอะให้ผมหน่อยเจอเหรียญเดียวก็รวยแล้วสามร้อยสี่สิบล้านวันนี้มีมาให้ดูสามเหรียญ นะครับใครมีก็อยากจะขายติดต่อมาอ่ะอันนี้ดูเบื้องต้นก่อนรีบไปเร็วๆนะครับบ้านใดนะครับที่มีเหรียญต่างประเทศแบบนี้นะครับนี่คือเหรียญท่านนายพลนะครับหยวนซื้อไข่นะครับแบบนี้นะครับแบงค์รับซื้อนะครับอย่าขัดอย่าล้างอย่าอย่าไปเช็ดอย่าไปถูนะครับอันเหรียญละ สองพัน ถึงเหรียญละ สามแสน บาทนะครับหนึ่งเหรียญสอง สองพัน ถึงเหรียญละ สามแสน บาท ใครที่มีเหรียญต่างประเทศแบบนี้นะครับติดต่อเรามาครับขอบพระคุณครับเหรียญต่อไปครับรีบไปด่วนๆนะครับแบบนี้ก็เหมือนกันครับนี่คือเหรียญ one dollar ครับเหรียญ one dollar เป็นรูปผู้หญิงถือโล่คุณเห็นไหมเป็นรูปผู้หญิงถือโล่รูปผู้หญิงถือไม้เท้าแบบนี้นะครับอย่าไปขัดอย่าไปเช็ดอย่าไปล้างนะครับหากเป็นปีหนึ่งเก้าสามห้า อันละหนึ่งล้านนะ อ่ะพี่จ๋าจำนะตรงนี้นะครับเป็นปีหนึ่งเก้าสามห้าเหรียญละหนึ่งล้านสวัสดีพี่วีรพงศ์ครับ พี่วงเดือนบุญล่าสวัสดีครับเจลินดาบอกเยอะมากนะครับหากเจลินดาได้ไปนะครับเจลินดาคงจะซื้อหมดจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเราขวัญน่าจะหมดนะครับ นะครับห้วยกระเจ้าเราขวัญหมดแน่ครับเพราะสามร้อยล้านเนี่ยผมว่าหมดเวิร์งนะครับ นะครับอ่ะดูครับนี่คือเหรียญไม้เท้าวันดอลลาร์เหรียญละ สองพัน ถึงเหรียญละ สามแสน บาทหากเป็นปีหนึ่งเก้าสามห้าอันละหนึ่งล้านนะครับนะครับใครมีแบบนี้ก็ลองติดต่อมาครับเหรียญต่อไปครับเหรียญต่อไปที่เอามาให้ดูครับนี่คือเหรียญเรือใบ นะครับเป็นเหรียญจีนที่ด้านหลังเป็นรูปเรือใบครับมีราคาตั้งแต่อันหนึ่ง สองพัน สามพัน ห้าพันครับหากเป็นเหรียญรุ่นแรกหรือว่าเหรียญปีหนึ่งเนี่ยด้านหลังเป็นรูปนกราคาอันหนึ่งหลักแสนนะครับใครที่มีเหรียญต่างประเทศบางบ้านเนี่ยเวลาเราเจอทีเราจะเจอทีละเยอะๆนะครับเวลาเราเจอทีเราจะเจอทีละเยอะๆอ่ะแล้วเหรียญต่อไปครับอันนี้เขาเรียกว่าเหรียญตำลึงนะครับเหรียญตำลึงหรือเหรียญฟู่นะครับเหรียญนี้ใช้อยู่ในประเทศลาวและประเทศเวียดนามและประเทศจีน นะครับลาวเวียดนามและประเทศจีนมีราคานะครับสวยๆเหรียญหนึ่งผมสตาร์ทให้เลยสวยนะหนึ่งหมื่น สองหมื่น สามหมื่นแล้วแต่สภาพความสวยแต่ถ้าไม่สวยเหลือเหรียญหนึ่งอยู่ประมาณ เจ็ดพัน แปดพัน ห้าพัน ครับใครที่ดูอยู่นะครับแล้วคุณมีเหรียญต่างประเทศเหรียญนี้ หยิบขึ้นมาครับขอบพระคุณครับอ่ะพี่จ๋า FC ครับ ขอคนละหนึ่งแชร์ ใครเป็น FC ผมขอคนละหนึ่งแชร์ครับใครแชร์แล้วพิมพ์แชร์แล้วให้ด้วย
นะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่วีรพงศ์นะครับ สวัสดีพี่สถาพรด้วยนะครับ
สวัสดีครับอ่ะเหรียญที่พี่กำลังเห็นนี่ราคาไม่แพงแต่เราเจอเยอะ นะครับราคาไม่แพงแต่เราเจอเยอะนี่คือเหรียญนกเม็กซิโก นะครับราคาเหรียญหนึ่งเนี่ยทั้งสองรุ่นเลยนกเม็กซิโกเหมือนกันราคาเหรียญหนึ่งอยู่ประมาณเหรียญละพันกว่าบาท นะครับแต่ผมเคยเจอทีหนึ่งเจ็ดร้อยเหรียญน่ะ รับเงินเกือบล้าน นะครับบ้านใดมีเหรียญนกเม็กซิโกแบบนี้แล้วอยากจะปล่อยคุณติดต่อเรามาครับขอบพระคุณครับเหรียญต่อไปครับนี่คือเหรียญมังกรครับ เหรียญมังกรเป่ยหยาง เหรียญมังกรนะครับที่มันมีราคารับซื้อสวยๆเหรียญหนึ่งหลักหมื่นไม่สวยแบบนี้เหรียญหนึ่งหลักพัน บางบ้านเจอโคตรเยอะครับผมเคยเจอของพี่กัปตันเนี่ยที่เขาเป็นกัปตันขับเรือ นะครับพี่เขาเป็นกัปตันขับเรืออยู่มารีน่าเนี่ยนะครับเขาเอามาขายผมเนี่ยแปดสิบเหรียญ เหรียญหนึ่งเนี่ยของพี่เขาขัดมาหมดเลยนะผมซื้อพี่เขาเหรียญละ สามพันสามร้อย ขายไปเหรียญละ สามพันห้าร้อย พี่เขาบอกว่าโหพี่อะเอาไปแจกเขาพี่เอาไปทอยเส้นทั้งหลายอัน นะครับอ่ะใครที่มีเหรียญจีนแบบนี้ติดต่อมาครับอ่ะนี่อันนี้อีกอันหนึ่งอันนี้ก็เป็นเหรียญจีนมังกรหูเป่ย นะครับเหรียญจีนมังกรแบบนี้ก็มีราคาเหมือนกันนะครับเหรียญหนึ่ง สามพัน ห้าพัน เจ็ดพัน แล้วแต่สภาพของเหรียญใครมีแบบนี้นะครับติดต่อมาได้เลยอ่ะเหรียญต่อไปครับนี่คือเหรียญอะไรครับนี่คือเหรียญฮ่องกง นะครับเหรียญฮ่องกงชนิดราคา one dollar เหรียญ หนึ่งพัน กว่าบาทถึงเหรียญละ สองพัน ครับ นะครับชนิดราคาวัน เหรียญ หนึ่งพัน กว่าบาทถึงเหรียญละ สองพัน บาทบ้านใดที่มีนะครับสวัสดีพี่สถาพรงามเจริญครับสวัสดีครับพี่ชาย นะครับบ้านใดมีแบบนี้นะครับผมยินดีรับซื้อครับอ่ะเหรียญสุดท้ายครับเหรียญไม้เท้าครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่เราพบเจอกันได้อยู่เป็นประจำ หนึ่งเหรียญแบบนี้พี่ฟังผมนะครับราคาเหรียญ หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน สามพัน สี่พัน ขึ้นอยู่กับปีขึ้นอยู่กับ ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนะครับใครที่ดูอยู่นะครับแล้วมีเหรียญแบบนี้อยากจะขาย แอดไลน์ ไอ ดี ส่งรูปของคุณมาประเมินราคาครับ
นะครับอย่าลืมนะครับประเมินราคาฟรีทุกชิ้นไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับ
ประเมินราคาฟรีทุกชิ้นครับไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวใครเรียกเก็บเงินคุณคือโจรคือมิจฉาชีพครับขอบพระคุณครับอ่ะพร้อมหรือยังครับขอไลค์รัวๆคนละสามทีพี่จ๋า FC ของน้อง ใครรับชมอยู่ที่ไหนบ้าง รับชมอยู่ที่ไหนกันบ้าง พิมพ์บอกผมหน่อยผมแบงค์ครับรับชมอยู่กรุงเทพจรัญครับสวัสดีนะครับสวัสดีพี่รัฐภูมิแชร์แล้วเจลินดาแชร์แล้วพี่วุฒิแชร์แล้วครับพี่สถาพรแชร์แล้วนะครับสวัสดีครับอ่ะพิมพ์บอกกันหน่อยและพร้อมหรือยังครับสวัสดีพี่วุฒิหลังวัง FC จากจันทบุรีครับ
นะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ
เนี่ยเนี่ยมีเหรียญต่างประเทศแบบนี้ขายได้วันนี้ครับมีเหรียญต่างประเทศที่มันมีราคาสามเหรียญแปดร้อยกว่าล้าน มาให้ FC ได้ดูกัน สวัสดีพี่ทศพรจากโคราชครับอ่ารับชมอยู่ชลบุรีสวัสดีครับพี่ชายพี่สถาพรงามเจริญครับ นะครับอ่ะ พร้อมหรือยังครับ นะครับสวัสดีพี่ตุ้ยของสารพี่วงเดือนจากอุดรนะครับพี่รักที่สุดจากสกลพี่รัตภูมิจากพิจิตรพี่น้องสกายจากโคราชนะครับพี่บุญรักษ์จากอุดรนะครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับก็อยากจะบอกว่าของแบบที่ผมเอามาให้ดูมันไม่แน่มันอาจจะอยู่ตามบ้านของคุณก็ได้วันนี้ครับ เหรียญต่างประเทศที่หยิบมาให้ดูครับสวัสดีพี่บุญรักษ์จากอุดร พี่พัน พันพันรัตน์นะครับอยู่ชุมพรพี่ปุ้ยอยู่กาฬสินธุ์นะครับพี่โพลิสอยู่กรุงเทพเจลินดาอยู่กรุงเทพนะครับสวัสดีพี่โอติปากใต้เมืองคอนนะครับพี่มณีอยู่เพชรบุรีขอบพระคุณครับอ่ะเราไปดูเหรียญต่างประเทศ ลำดับที่สาม ที่มีการซื้อขายกันและมีการแลกเปลี่ยนครับคือเหรียญนี้ครับ เหรียญนี้ครับคือเหรียญประเทศอเมริกา นะครับเหรียญจากประเทศอเมริกาและมีราคาเล่นหามีราคาแลกเปลี่ยนกันไปในเท่าไหร่ พี่ฟังผมไม่ดีนะเหรียญเดียวขอบพระคุณไลค์รัวๆครับเหรียญเดียวที่ท่านกำลังเห็นต่อไปนี้มีราคาอันละ เพิ่งมีการซื้อขายล่าสุดไปนะครับ เพิ่งมีการซื้อขายล่าสุดไปนะครับ พี่ดูนะราคานี้ครับ เจ็ดล้าน หกแสนแปดหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ ตีเป็นเงินไทยครับหรือแปลเป็นเงินไทยครับสองร้อยหกสิบเอ็ดล้าน หนึ่งแสนสองหมื่นบาท พี่ว่าเจอเหรียญเดียวรวยไหมล่ะ ใครคิดว่าเจอเพียงแค่เหรียญนี้เหรียญเดียวแล้วได้เงินสองร้อยกว่าล้าน รวยพิมพ์รวยให้ผมหน่อยผมอยากรู้ครับ เพราะว่าอะไรพี่ๆรู้ไหมสิ่งที่เอามาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกัน มันไม่มีข้อมูลที่ จะบอกเพื่อนๆไม่มีหนังสือที่จะบอกเพื่อนๆว่าเฮ้ยเหรียญแบบเนี้ยมันมีราคานะ ดูคลิปนี้ครับ นะครับขอบพระคุณครับเหรียญนี้ครับลำดับที่สามครับเหรียญประเทศอเมริกาปีหนึ่งแปดศูนย์สี่ มีราคาสองร้อยหกสิบเอ็ดล้านครับ และเหรียญต่อไปครับ ที่มันมีราคาการเล่นหาครับ คือเหรียญนี้ครับ คือเหรียญนี้ครับเหรียญอเมริกา เหมือนกัน อ่ะพี่ดูนะเหรียญอเมริกาเหมือนกันปีหนึ่งแปดสองสอง อันนี้ปีอะไรหนึ่งแปดศูนย์สี่นะนี่เห็นป่ะรวยครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับรวยมีแต่คนบอกว่ารวยเห็นป่ะอันนี้หนึ่งแปดศูนย์สี่อันนี้ปีอะไรครับหนึ่งแปดสองสอง พี่ดูนะด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับและด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้ United States of America นะครับ มีราคาการเล่นหา มีราคาการรับซื้อมีราคาการประมูลเป็นราคากลางบันทึกอยู่ในสถิติ คือราคานี้ครับ พร้อมยังครับ แปดล้านสี่แสน ยู เอส หนึ่งเหรียญ สองร้อยแปดสิบห้าล้านหกแสนบาท เหรียญเดียวนะเหรียญเดียวนะสองร้อยแปดสิบห้าล้านหกแสนบาทพี่พี่หากเจอเหรียญเดียวอ่ะจะเอาเงินไปทำอะไรอ่ะพี่พี่ช่วยคิดผมหน่อยดิ พี่พี่ช่วยผมคิดหน่อย หากเจอเหรียญเดียวพี่จะเอาเงินไปทำอะไรครับเหรียญนี้ครับ สองร้อยแปดสิบห้าล้านบาทใครที่พบเจอนะครับเหรียญแบบนี้นะครับแล้วคุณอยากจะขายคุณติดต่อเรามานะครับเหรียญต่างประเทศทุกชนิดมีราคามากกว่าที่พี่ๆคิดครับนี่คือลำดับที่สองครับลำดับที่สองคุณยังว้าวขนาดนี้เลย ผมพูดถูกไหมลำดับที่สองคุณยังว้าวขนาดนี้เดี๋ยวเรามาดูลำดับที่หนึ่งขอหัวใจรัวๆคนละสามทีได้ไหมครับ ขอหัวใจรัวๆคนละสามทีจะได้ไหมครับ สวัสดีครับแต่ก็อย่าลืมนะเหรียญเมื่อกี้ ไออันหนึ่งสองร้อยสามร้อยล้านเนี่ยแม่งหายากแต่แบบนี้ เจอได้เรื่อยๆเจอได้บ่อยๆมีนำมาขายแล้วได้เนี่ยตามรูปเนี้ยอันหนึงหลักพันถึงอันหนึงหลักแสนครับ อันหนึงหลักพันถึงอันหนึงหลักแสนครับ มีปุ๊บอยากจะขายนี่ add ไลน์แล้วส่งรูปมาประเมินราคาขอบพระคุณครับอ่ะพร้อมหรือยังครับ เรามาดูลำดับที่หนึ่งกันครับว่าเหรียญต่างประเทศที่มันมีราคา รับซื้อและผมจัดให้อยู่ลำดับที่หนึ่งของคลิปนี้ของ อี พี นี้คือเหรียญนี้ครับ อย่าลืมนะมีเหรียญต่างประเทศแบงก์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามพระเครื่องพระบูชามีปุ๊บอยากจะขายติดต่อมาครับนี่เขาบอกทำบุญสร้างโบสถ์เก้าวัดเก้าวัดยังไม่หมดเลยพี่นะครับเก้าวัดยังไม่หมดเลยผมบอกให้นะผมทำบุญเปรอะเลยนะ สวัสดีครับอ่ะพร้อมแล้วใช่ไหมครับเรามาดูวันนี้ครับนี่คือหน้าตาของเหรียญที่มีราคาแพงเหรียญหนึ่งหลายหลายร้อยล้านบาทคือเหรียญนี้ครับด้านหลังเป็นรูปนกแบบนี้สวัสดีพี่กิติศักดิ์วัฒนาวรพงศ์ครับ
ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ
อ่ะอ่ะนี่เขาบอกว่ารวยรวยพี่โอติบอกว่ายิ่งกว่าถูกลอตเตอรี่อีกพี่เสรีบอกรวยรวยอ่ะนี่เห็นป่ะคุณเจอปุ๊บคุณรวยทันทีและเหรียญนี้ครับคุณเซฟภาพเก็บรูปเอาไว้ดูนะครับสวัสดีพี่มาร์ควิชั่นครับสวัสดีครับพี่มาร์คไม่เจอเลยครับนะครับขอบพระคุณครับเอา FC ผมเริ่มเข้ามาดูแล้วนี่พี่เห็นไหมด้านหลังเป็นรูปนกแบบนี้พี่ช่วยกันทายหน่อยได้ไหมเหรียญนี้เหรียญเดียวเท่าไหร่เนี่ยเหรียญนี้เหรียญเดียวเท่าไหร่ช่วยกันทายหน่อยได้ไหมครับสามสิบวิครับยี่สิบวิครับเพราะเดี๋ยวจะรีบไปครับ FC ท่านใดอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านครับเดินทางมาได้เลยครับ
นะครับ เดินทางมาได้ถึงที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณ ตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านนะครับ
ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยนะครับสาขาสี่ย่านแผนที่ตามหน้าจอนะครับอ่ะใครที่ดูอยู่นี่พี่เหรียญเนี้ยแพงที่สุดอ่ะดูนะครับเฉลยดีกว่าครับใครที่ดูอยู่นะครับมีเหรียญนี้อเมริกาผมจัดอยู่ให้ลำดับที่หนึ่งครับมีการประมูลซื้อขายกันไปในราคาราคาสิบล้าน ยู เอส ดอลลาร์ครับสามร้อยสี่สิบล้านบาทสามร้อยสี่สิบล้านบาทใครที่พบเจอเหรียญแบบนี้คุณอย่าพลาดคุณอย่าปล่อยผ่านสวัสดีพี่บนพศครับคุณอย่าพลาดคุณอย่าปล่อยผ่านสามเหรียญน่ะพี่ดูนะเหรียญนี้นะครับผมจัดอยู่ให้ลำดับที่หนึ่งนะครับมีราคาการซื้อขายกันอยู่ในราคาสิบล้านดอลลาร์นะครับสิบล้านดอลลาร์กว่าๆนะครับแล้วก็เหรียญต่อไปครับนี่เหรียญลำดับที่สองครับเหรียญนี้แปดล้านสี่แสนดอลลาร์หรือสองร้อยแปดสิบห้าล้านหกแสนบาทครับเหรียญที่สามครับเหรียญนี้ครับมีราคาเจ็ดล้านหกแสนแปดหมื่น ยู เอส ดอลลาร์หรือสองร้อยหกสิบเอ็ดล้านหนึ่งแสนสองหมื่นบาทครับสามเหรียญนี้ครับคุณไปจำให้ดีคุณไปดูให้ดีครับแต่อะไรพี่ๆรู้ไหมสามเหรียญนี้มันเป็นเหรียญในฝันที่มันหาโคตรยากแต่ชุดนี้เหรียญแบบนี้มันมีราคา มันมีราคาการเล่นหาและเราพบเจอได้ในบ้านของเราแบบเยอะๆ บางบ้านเจอทีสามสิบเหรียญ บางบ้านเจอทีห้าสิบเหรียญ สามารถนำมาแลกเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านที่เราได้นะครับ FC ท่านใดนะครับ มีรูปอยากจะส่งรูปมาประเมินราคานะครับ
นะครับ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอได้เลยนะครับ ส่งรูปของพี่ๆมาประเมินราคาได้เลยนะครับ ประเมินราคาฟรีทุกชิ้น ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับ
ประเมินราคาฟรีทุกชิ้นครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว ใครเรียกเก็บเงินคุณคือ
โจรนะครับ
คือมิจฉาชีพครับ คือโจรคือมิจฉาชีพ วันนี้ครับ ผมแบงค์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณครับ
ผมเบนซ์เข็มเพ็ชร์วัตถุโบราณนะครับ
ขอลาพี่ๆทุกท่านไปก่อน ฝากกดไลค์รัวๆ ฝากกดแชร์คลิปนี้ให้ญาติของท่านดูเผื่อคนโชคดีอาจจะเป็นท่านหรือคนรอบๆตัวท่านก็เป็นได้ วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ